อาหารญี่ปุ่นมีวาซาบินะครับ เป็นตัวชูโรง แต่เรามีเน่ผักกาดหินนะครับ ซึ่งรสชาติจะเหมือนวาซาบิเลยนะครับ ถ้าเรากินยอดอ่อนๆ มันจะเหมือนวาซาบิเลย แบบว่า มันจะรุนแรงเหมือนวาซาบิ เรากินเป็นก้อนขนาดนี้เลยนะ ลองกินดูที่ยอดมันนะ แต่ถ้าเป็นใบนี้จะมีจางๆนะครับ จะไม่ขึ้นจมูกมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นยอดจะขึ้นจมูกฉุนเลยครับ นะครับ ยอดแบบนี้ กินแล้ว อย่างนี้เลยเหมือนวาซาบิขึ้นอย่างเงี้ยเลยครับ ลองไปกินดูนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย ผักกาดหินนะครับ ของอีสานนะครับ ผมกินนิดเดียวขึ้นจมูกเลยอะ
ถึงจุดนี้แล้วเราก็มาดูวาซาบิกันหน่อยครับ วาซาบิเขาว่ากินกับอะไรก็อร่อย ซึ่งนี่คือต้นวาซาบินะครับ มีคุณค่าทางยาก็คือ ช่วยลดความอ้วนและป้องกันโรคมะเร็งนั่นเอง ส่วนที่ประเทศไทยเรานี่คือผักกาดอินนะครับ ซึ่งช่วยบำรุงสายตานะครับ มีเบต้าแคโรทีนนะครับ และช่วยป้องกันโรคมะเร็งเหมือนกัน ซึ่งของเราก็กินกับอะไรก็อร่อยอร่อยนะครับ หรือทำเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ เป็นเครื่องเคียงก็ดี
นี่แหละครับผักกาดหินนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาบาวาซาบิเมืองไทยนะครับ ไปลองหาซื้อหากินดูนะครับ ไม่เชื่อผมไปลองกินดู รับรองฉุนขึ้นจมูกแน่เลย สำหรับคนที่เป็นหวัดนะกินแล้วโอ้โหจมูกโล่งเลยนะ ไปลองดูนะครับ ผักกาดหินนะครับ พูดถูกหรือเปล่า